สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนานานะคะ วันนี้แป้งมาแนะนำตัวนี้เลยนะคะทรงมือสอดไม้สักรุ่น S แปด สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะเป็นไกมีเซฟให้แบบนี้เลยนะคะ เป็นรางมะเฟืองยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนแบบนี้เลย ปีกจะเป็นปีกสแตนเลส สี่สิบห้า เซนนะคะ ของแถมนะคะ แถมไปเลย ยางหกคูณสิบเอ็ด หนึ่งเส้นนะคะ ตัวเสริม สอง ระบบ หนึ่ง อันแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แถมท่อพันสาย พี อี อีกหนึ่งม้วนแบบนี้เลยนะคะ แถม ลูกดอกหัวมังกรนะคะ แบบนี้เลยอีกหนึ่งลูกนะ แบบนี้นะคะ แล้วก็แถม ลูกเหล็กขนาด ห้า มิลอีก สามสิบ ลูกนะคะ ตัวนี้ครบชุดพร้อมใช้งานเลยนะคะ จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะตัวนี้นะ พี่ๆนานะท่านไหนที่สนใจสามารถทักแชทแป้งมาได้เลย หรือโทรตามเบอร์ที่ให้ไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ นี่นะคะ สินค้าเราพร้อมส่งเลยนะคะ ลูกค้าอันนี้เป็นโกดังของเรานะคะ โกดังเก็บไม้นะคะ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะคะ ลูกค้าทางร้านเราส่งจริงนะคะ ไม่มีการโกงนะคะ ทางร้านเราส่งจริงนะคะ ไม่มีการโกงนะ ถ้าลูกค้าสนใจสามารถทักแชทแป้งได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ